สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวต่างแดนประเทศเดนมาร์กกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้ปลาแมคคาเรลที่เป็นปลาอบควันมานะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมของควันคล้ายๆกับปลาแห้งบ้านเราเลยนะคะ แต่ก็มีความจุยซี่นะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ โครนหรือประมาณ สามร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็จะเอามาทำรังสรรค์เมนูให้กับสามีเรานะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เอามาหั่นแล้วเราก็เอาเนื้อเขาไปอบนะคะ ให้สามีทานแบบเมี่ยงปลาทูนะคะ รสชาติก็จะคล้ายกับปลาแห้งบ้านเราแต่ก็จะมีความจุยซี่แล้วก็มีความนุ่มของเนื้อมันๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะตัวนี้ เราก็จะเอาก้างออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อไปอบลมร้อนนะคะ ส่วนตัวก้างเราก็จะเอามารีไซเคิลทำซุปนะคะ ซุปปลานี่อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามีความหอมเหมือนกับปลาแห้งบ้านเราเลย คล้ายๆกับต้มโคล้งแต่เราจะทำเป็นยำปลาแห้งแบบทางเหนือนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยเพื่อเพิ่มปริมาณและความอร่อยค่ะ อันนี้เราลองชิมดูนะคะ รสชาติคล้ายปลาแห้งบ้านเรา แต่ว่ามีความนุ่มและก็จุยซี่มากเลยนะคะ เวลาเราอยู่ต่างประเทศ เราก็ต้อง adapt เอานะคะ อ่า เราก็เอาก้างเอาหัวเขามาทำซุปนะคะ เราจะได้เมนูหลายๆอย่าง เราชอบทานซุปค่ะ ส่วนสามีเราเขาจะชอบอาหารแห้งๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้สองเมนูจากปลาตัวเดียวนะคะ เป็นแม่บ้านเราก็ต้องรังสรรค์เมนูใหม่ๆ ไม่ให้สามีเบื่อนะคะ สามีบอกว่าเขาโชคดีมากเลย เพราะว่าเราทำอาหารให้เขาตลอดนะคะ แล้วเราอยู่บ้านเราก็ทำความสะอาดด้วย เพราะว่าบ้านเราเองเนาะ ก็จะมีน้องแมวสองตัว แล้วก็น้องแมวก็จะเล่นทรายนะคะ แต่เขาก็เหงาเขาก็เลยชอบเล่นทราย เราก็เลยต้องทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้สามีก็ออกไปทำงานนะคะ อันนี้เราก็มาทำซุปกันเลยนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ต้มปลาแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป ส่วนผสมอาจจะไม่ครบเหมือนบ้านเรา เรามีอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ซุปก้อนของเดนมาร์กนะคะ ก็จะเป็นซุปก้อนรสบัวเนาะ แล้วเราก็ใส่กะปิลงไป กะปิตัวนี้เราก็ไปซื้อที่ร้านเอเชียของที่นี่นะคะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะคะ ราคาก็สูงกว่าที่ไทยแต่ก็ใช้ได้ค่ะ อ่ะ แล้วก็ใส่พริกลาบลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นพริกลาบเหนือนะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นของมะแขวนด้วยนะคะ ใส่ลงไปก่อนหนึ่งช้อน เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเผ็ดนะคะ เราสามารถเติมได้ตามใจชอบค่ะ ชอบเผ็ดชอบเค็มชอบอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวเราจะชอบออกเผ็ดเค็มนิดนึง เพราะว่าสามีชอบเค็มนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วเราก็เติมพริกอีกหน่อย พอเราชิมแล้วนะคะ เราก็เติมอีกนิดนึง แต่สามีเราก็บอกว่าเผ็ดค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราชอบกินซุป สามีชอบกินปลาเผานะคะ อ่า เสร็จแล้วง่ายมากเลย มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ อ่า ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นก็เอามาจากไทยเลยนะคะ ตัวนี้ แช่น้ำก่อนแล้วเราก็เอามาใส่ในซุป แล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะ ก็ราคาสูงอยู่แต่ก็ซื้อทานได้ค่ะ และอันนี้เราทำข้าวผัดปลาทูน่าให้สามีไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ อ่า สามีก็กลับมาแล้ว เราก็มาทานข้าวกันนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตาก็จะมีผัดหอยตอนกลางวันนะคะ จะเป็นผัดกะเพราหอย แล้วก็มีต้มหัวปลา แล้วก็เนื้อปลาเราจะทำเป็นเมี่ยงให้เขาทานกับผักสลัดกับน้ำจิ้มสุดอร่อยนะคะ ไฮโปรตีนค่ะ มีไข่แดงแล้วก็มีถั่วลิสงเยอะๆนะคะ สามีก็มีความสุขค่ะ เพราะว่ากลับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ ได้รับประทานอาหาร แล้วก็ดื่มน้ำขิง แล้วก็ซดซุปร้อนๆนะคะ เขาก็บอกว่าโชคดีมากเลยนะคะ ก็เป็นความสุขเล็กๆของครอบครัวเรานะคะ ไม่ต้องร่ำรวยเลิศหรูอะไร เราอยากทานอะไรเราก็ทำเองนะคะ ชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ นี่ก็เป็นความอบอุ่นเล็กๆของครอบครัวเราสองคนและก็แมวสองตัวนะคะ เพราะว่าสามีก็มีแมวสองตัวค่ะ อบอุ่น นี่ก็จะเป็นผัดหอยนะคะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วถ้ามีเกร็ดความรู้อะไรดีๆ ก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ สวัสดีค่ะ